สวัสดีครับผม เจอกับคีแมนออนทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มาหมายเดิมครับ ปลาไม่ลอย
แหมอ้ามไล่เขาเลยนี่
เลยเอามองมากลางปลาสลิดครับ ครับ กลางแล้วนะครับกำลังลงไล่ กลางเป็นตัววีครับ ครับผม ครับผมตอนนี้ก็เริ่มกู้แล้วครับโดนแล้วครับนั่นนะครับเห็นไหมครับ ตัวงามครับ ตัวงามตัวงาม จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะอีกกำหนึ่งครับ โอ้โห อุ้ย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  หนักครับหนักปลาครับลื่น <laughs> หนักปลาไปหน่อยครับลื่น โอ้โหเป็นกองเลยครับ ไม่รู้ว่าปลาหรือว่าไม้นะครับเป็นกองครับ เอาขึ้นก่อนครับเดี๋ยวค่อยเอาลงใหม่ ขึ้นมาเก็บหญ้าก่อนครับ โอ้ขาวตัวครับปลา สลิดครับ โอ้โห สลิดครับล้วนๆครับ ล้วนๆครับล้วนๆครับ มายิงปลาลอยครับ
ยิงฝาไม่สำเร็จต้องใช้โมงนี่ดิ
ต้องเจอท้าวพันตาครับ โอ้โหเป็นฝูงครับ โอ้โหโอ้โห เยอะจริงครับ มอง โอ้โหขาวเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด
รถเป็นหลานเลย
หนุนมาแล้วนะครับ โอ้โหตรงนี้นักเลย
โอ้ตรงนั้นก็หมด10 ตัวเลยตรงไอ้อามอ่ะ
โอ้เนี่ยตรงนี้
เนี่ยตรงน้องมันน่ะก็เกือบ10 ตัวเลยว่ะ
โอ้ เนี่ยตรงเนี้ยดึงไม่ขึ้นเลยนี่มันติดไม้เนี่ย
ตัวหมู
ปั้นนี่ใช่ไหม ไหนตรงไหนทิปตัวนี่นะ
เนี่ยตรงนั้นแหละ
นายเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อามอย่าไป พูดหน่อย
มา
อามซื้อไม้ไป
เดี๋ยวถือไว้ สุดยอดก็มองนี่แหละติดนี่ว้ายของเขาเลยแหละ มันไม่ดีก็ขาดเลย เอา โยนไปนู่นเลย
โยนมาฝั่งนี้
ทางไหน
มาจะให้โยนมาฝั่งนี้จะมาขึ้นมาอ้าวขึ้นเลย
เดี๋ยวโอ้
เดี๋ยว
อันนี้กระจุกหนึ่ง เอายก
ยก
ขึ้น
ยกนี่เข้าไป ให้มันลอยอยู่นั่นนะอามให้มันลอยนั่นขึ้นมา
เอา
ขึ้นมาก่อน ลื่น
ว้า
One, two, three, come on! Come on, come on.
รอบแรกครับ เอาขึ้นมาก่อนครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ไม่ ธรรมดาครับ มาดูการปลดเลยครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
เขาเป็นอะไรกันอ่ะเสียงไอ้ปัน
ครับผม รอบสองครับ รอบสองครับรอบสอง ออกแล้วใช่ไหมตรงนั้น ครับ ค่อยๆกางไว้ครับ โอ้โห เอาครับโอ้โหติดตามตูดเลยครับ เริ่มแล้วครับเริ่มมันเลงแล้วครับติดตามตูดเลยครับ สนุกครับ โอ้โห ลองไล่ดูครับ ใส่แล้วมันก็ติดตามสูตรนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับ ลองไล่ดูครับ ดันไปกองๆเป็นนั่นไปซะ ครับ ลองไล่ดูครับ โดนครับ โอ้ โดน <laughs> สนุกครับ โดน
ไล่ตีมา
ไข่เต็มท้องเลยครับ
หัวมุมนู่น
นี่นะครับ ยุคโควิด ต้องหาเสบียงตุนไว้ครับ ข้าวยากหมากแพง
ทิ้งเอาไว้นี่แล้วค่อยนั่นใหม่
ยากหมากแพง อีกตัวครับ รออีกตัวก่อน โอ้โห
โอ้โห เหยียบฝา
เนี่ย พูดถึงปลาทับทิม อุ้ย นั่น พุด เอ้ย นี่เขา นี่ พูดถึงปลาทับทิมไม่น่ารอดนะเนาะ
อุ้ย ปลาช่อน
ช่อนนี่ เหยียบเลย